สวัสดีครับ พบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมีรถ HINO รุ่น FM แปด เจ นะครับ สิบล้อสองเพลานะครับ ช่วงยาว หกจุดหนึ่ง เมตรนะครับผม เป็นสเปครถดัมนะครับผม เครื่อง สองร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ อ่า คันนี้จะมีเป็นแชสซีมานะครับผม เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับผม อ่ากระจกนะครับผม เดิมๆนะครับ อันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ กระจก มองข้างนะครับ ฝั่งผู้ขับ ผู้ขับขี่ก็หนึ่งบาน แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารสามบานนะครับ ก็ใบปัดน้ำฝนนะครับผม ปกตินะครับ สีเดิมจากโรงงาน มือจับก็เป็นสีดำนะครับ มือจับใต้กระจก กระจังหน้าเป็นแบบสามชั้นนะครับ สีขาวนะครับ ฮีโน่ วิกเตอร์ ห้าร้อย มายี่สิบเอ็ดนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวสีส้มนะครับผม แล้วก็ไฟหน้า ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight ด้วยนะครับตัวนี้ สัญลักษณ์ฮีโน่เป็นสี <coughs> โครเมียมนะครับผม ตัดด้วยสีดำตรงกลางนะครับ พาชมรอบคันนะครับ ด้านบนก็เป็นเสาอากาศนะครับผม แล้วก็จะมีกันสาดด้านข้างมาจากโรงงานเลยนะครับ ติดมาให้เลย มือจับประตูก็เป็นสีดำเดิมๆนะครับ ไฟเลี้ยวข้างประตูนะครับผม แล้วก็บันไดสองชั้น สองขั้นนะครับ เดิมๆจากโรงงาน นี่ครับ แล้วก็มีแคปด้านหลังด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็มีกรองอากาศอยู่ด้านนี้นะครับ กระทะล้อเป็นล้อสิบน็อต เป็นสิบน็อตนะครับผม ยางก็เป็น Bridgestone นะครับ L Miller นะครับผม สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึงขีดยี่สิบนะครับผม หนึ่งสี่เก้าทับหนึ่งสี่ห้า เจ นะครับ ตัวนี้หม้อลมนะครับ ตัวนี้ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ท่อไอเสียยิงออกด้านล่างนะครับผม นี่เป็นแชสซีนะครับ ตัวเครื่อง ยางอะไหล่นะครับ นี่จะเป็นท้ายรถนะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์จากโรงงานมาตรฐานมาให้เป็นไฟไฟหลังนะครับ ถังน้ำมันก็เป็น สามร้อยเก้าสิบ ลิตรนะครับผม ตัวนี้ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ สองลูก ลูกใหญ่ๆ เอฟ เอ็ม แปด เจ Euro สาม นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในรถนะครับผม โอ้ย ส่งนิดนึงนะครับ เบาะก็จะเป็นแบบเบาะลมนะครับผม ปรับตามน้ำหนักสรีระของผู้ขับขี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดแสดงผลเรือนไมล์ของตัวรถนะครับ ก็จะมีความเร็วนะครับผม ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจะเป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ แจ้งเตือนนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบสองก้านนะครับ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไฟเอ่อที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นแบบไฟเลี้ยวนะครับผม แล้วก็เปิดปิดไฟหน้านะครับ ไฟหรี่ช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับผม เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ซ้ายขวา ส่วนด้านบนก็จะสามารถ เก็บเอกสารได้นะครับ ตัวนี้ เป็นเหมือนตัวตัวล็อก แล้วก็จะมี สัญลักษณ์ สัญญาณเตือน แสดงสถานะทำงานนะครับ ตัวนี้ เช็คได้ แล้วก็จะมี ที่บังแดดนะครับ นี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นวิทยุนะครับผมจากโรงงานเดิมๆนะครับ ใส่ซีดีได้นะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เราก็จะมีช่องใส่ของอยู่ตรง ด้านด้านตรงกลางคอนโซลด้วย แล้วก็จะมีแอร์นะครับผม ปรับความแรงแล้วก็ เอ ซี ก็จะเป็น Air Condition นะครับ นี่ก็จะเป็น hook แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องรูด ติดมาให้เลยนะครับผม เครื่องรูดการ์ด Hino Connect แล้วก็จะมีกล้องติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ เป็นกล้องของเฉพาะรุ่น Hino My Victor My ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับ อันนี้เป็นเกียร์นะครับผม ชุดเกียร์กระต่ายเต่านะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ อันนี้เป็นเปิดปิดไฟ ไฟส่องห้องโดยสาร ก็จะมีแคปอยู่ด้านหลังนะครับผม ห้องโดยสารกว้างนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีเบาะตรงกลางนะครับ ตัวนี้ ผู้โดยสาร ที่นั่งที่มาเพิ่มนั่งตรงกลางก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีไฟสำหรับ ของ คนขับนะครับ อยู่ตรงนี้ ขออนุญาตลงไปฝั่ง ผู้โดยสารบ้างนะครับ อ่าแล้วก็ข้างประตู จะมีที่เก็บเอกสารนะครับผม แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นฝั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านซ้าย เริ่มจากด้านบนนะครับ ก็จะมีที่เก็บของนี้ ก็ กันแดดนะครับ ก็แอร์ซ้ายขวานะครับ ขนาดใหญ่ ห้องโดยสารก็จะเป็นแบบสีดำนะครับผม <coughs> ตัดกับตรงคอนโซลกลางก็จะเป็น สีบรอนซ์นะครับ ก็จะมีช่องใส่ของตรงกลางคอนโซลนะขนาดใหญ่ สามารถ วางแก้วได้ สองแก้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ด้านซ้าย ตรงประตูก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ที่เก็บเอกสาร อุปกรณ์มาตรฐานก็จะติดมาให้จากศูนย์บริการเลยนะครับ ตรงนี้ พวกแม่แรงแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่เอาไว้ใช้ภายในตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมือจับด้วยนะครับ สำหรับขึ้นลงได้ง่ายขึ้นนะครับ นั่งสบายมากครับผม อ่ะแล้วก็ ตรงแคปนะครับ จะมีที่เกี่ยวเป็นฮุกตรงนี้ด้วยด้านซ้ายขวาเลย ครับ ขออนุญาตลงนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผม ฮีโน่รุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาเข้ามาได้นะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นฮีโน่ วิกเตอร์ห้าร้อย เอฟ เอ็ม แปด เจ นะครับผม สิบล้อสองเพลานะครับ เครื่อง สองร้อยหกสิบ แรงนะครับผม แล้วก็ความยาวกระบะ หก เมตรหนึ่ง เป็นสเปครถดำนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม นะครับ เซลล์ต้นยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด ติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้ว ถ้ามีรถฮีโน่รุ่นไหนมาเดี๋ยวเซลล์ต้นจะรีบถ่ายรีวิว ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ